มาอีกแล้วครับพี่น้อง กินจับอยู่ครับ
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วไปไปดอกตัวนี้
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้อง
เขาให้แก้มือ
กำลังแม่น้ำปลาสักพี่น้องมากแล้วครับตัวหนึ่งครับสังขวาดใส่สวยๆเลยครับ หนึ่งโตครับผม กำมังครับผมใส่สวยๆไม้นี่มีให้รุ่นหลายสายพันธุ์ครับผม
สวยเลยครับ ครับครับครับ
โอ้ไงคุบครับพี่น้อง จับหัวเนี่ย อาม อูมามิ
โอ้
มาแล้ว
ครับ
โอ้สวัสดี
ครับสังกวัดครับ
อากเลยวะ
มาแล้วครับมาแล้วครับสังกวัดตัวแรกครับ
มาแล้วครับพี่น้องตัวแรกครับ สังขวาดใส่สวยๆเลยครับ งามเลยครับ ครับมันๆครับพี่น้องมันๆ
ครับใส่สวยเลย
ครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับแต้มที่สองครับโอ้ใส่สวยเลยครับสังขวาด มันๆครับมันๆมันแล้วครับมือนี่บานนี่ สวัสดีครับพบกันอีกเทื่อครับกับสามสอหาอยากหากินนะครับ ครับมื้อนี้สามสอกับพามาตกปลานะครับอยู่ที่ แม่น้ำป่าสักชัยนาทครับ ท่าล้านสระบุรีครับผม มานํกันสองคนครับกับมีพานวสุครับมานั่งอยู่ทางบนครับ ตอนนี้ก็ ลงเบ็ดไว้ หาขั้นครับ ลงเบ็ดไว้หาขั้น กับขั้นแรกนี่ขาดครับพี่น้อง ต่อมันเป็นน่าจะเป็นตอครับแถวๆเนี่ยครับน่าจะเป็นตอครับ โดนไปขั้นหนึ่งเสียสายหนาไปครับ ก็ได้มีจำขึ้นมาประมาณสี่หาตัวแล้วล่ะครับ การสภาพไม้ก็ แบบนี้ครับพี่น้องน้ำก็ แห้งครับพี่น้องน้ำไหลแห้ง นะครับน้ำไหลแห้งแต่ว่าเห็นปลาใหญ่ขึ้นมาน้ำน้ำไหลอยู่ครับพี่น้องแต่มันตีเบ็ดไปบ่ได้ครับ มัน น้ำไหลแห้งครับพี่น้อง ก็ลงได้สองสามขั้นนี่แหละครับ แต่พานมาสู่คนไปเอาเบ็ดมาลงอีกอยู่ครับ ปู้พุ่นครับพี่น้องตัวหนึ่งบ่อนอยู่หันครับบ่หันตัวใหญ่อยู่ครับ แต่ผมจะล่องเอาตะกัวใหญ่ๆตีไปกลางน้ำบางยาขั้นอยู่ครับ น่าที่เจอตัวอยู่ ครับเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งซอยกันครับพี่น้องมื้อนี้ สิมีของใหญ่บ่ครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง หนึ่งโตครับผม ใส่สวยๆครับกระมังครับ มันหมานครับมันหมาน มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง กินจับอยู่ครับ นี่ตัวบังหันนี่ครับอันนี้ตัว เอาเบ็ดท่านถ้าเดี๋ยวเอาไปใส่กับช่างครับมาอีกตัวครับผม มันมันครับ
เอาไหมตะ นั่นน่ะ แม่นวะแม่นแล้วนะ
ครับ มาเร็วมาเร็วนี่แหละห่วงมันดี เนาะ โอ้ กำมังแม่น้ำป่าสักครับผม ปลากระมังแม่น้ำป่าสักพี่น้องมากแล้วครับตัวหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ โอ้โอ้ยลุกพี่น้องลุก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  นี่ครับ โอ้ น้ำลึกใส่นี่เลยครับ <laughs> มาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องใส่เบ้งๆเลยครับ โอ้โห โอ้ โอ้แห้งน้ำไหลแห้งแห้งตัวใหญ่เนาะ
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
ทำงานรอบไปหรอบ่ ทำงานรอบไปหรอบ่
ใส่ สวยครับสวยสวยมาเลยละครับ มาละครับเงียบไปพักหนึ่งครับ
มาอีกแล้วครับพี่น้องกระมังใส่สวยๆครับกระมัง เอาละครับพี่น้องมีอาการครับ
ได้หรอ
เลย ใส่ได้ล่ะ
โอ้
โอ้มาแล้วครับพี่น้อง
นะครับ
โอ้ กระมังครับผมใส่สวยๆ
ใส่สวยๆนะครับ ใส่ สามนิ้วสี่นิ้วครับ
มาอีกแล้วครับมันมันครับมันมันโอ้กล่องมืดแน่ด้วยครับพี่น้องมันย้อนแสงครับ
เขาไปนั่นปะ ปะ
เอาอีเลีย
ปะ
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับพี่น้อง
หนักอยู่วะ หนักอยู่จังสิ
โอ้ยมันหนักมันอันนี้พ่อจัก
บ่เด้อล่ะ
โอ้
แท้โอ้
ย ผมมาแล้วมันหนักมันไหม
พี่น้องมาเอา
โอ้ ย ตายตายตายส่งนี่ เอาครับว่าเห็นตัวว่าแต่เห็นตัว
ถือว่าได้เห็นตัวท่านว่า พี่น้อง
เอาครับพี่น้อง
ถือว่าเห็นตัวครับ
โอ้ย อุตส่าห์มาน้ำเขาครับพี่น้อง ตัว ปลาตะกกหน่อยครับเดี๋ยวปล่อยครับตัวนี้ เดี๋ยวปล่อยครับผมตัวนี้ มึงปลาตะกกหน่อยครับได้ยินเสียงมั้ยพี่น้อง
ถือว่าได้ตัว
ถือว่าพ่อโตนะครับนี่ <laughs> โอ้
ของแท้นะ
ดึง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 หยุดเจ้าว่าผมว่านี่ ฮะ
เออนั่นละแต่ที่เคยว่าล่ะ เอาเอาไหมเอาไหมเอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ ย
เอาแล้วไม่ได้ไปดอกวันนี้ เขาให้แก้มือหนักปะ
พอได้อยู่พอได้อยู่ครับโอ้ยมันลอยมาน้ำน้ำ อู้สังกะวันไง
เออเอา
เอาล่ะครับ
เอาละครับ
โดดดวงเลย
โอ้ตัวอ้วนดีเว้ย
ก็ตัวอ้วนดีเนาะ สังกะบาทครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ครับผม มันครับโอ้ก็เสียวแต่นอบบ้านี่ โอ้
มาครับสักขมาศครับ
อุ้ย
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 อุ้ยประมาณปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ
เออปลาแปบก็มีโอ้พี่น้อง
ปั๊บแป๊บครับปั๊บแป๊บครับ
มาแล้วครับปลาแปบครับผมโอ้ ไม้นี่มีให้รุ่นหลายสายพันธุ์ครับผม
มาครับครับปั๊บแป๊บครับ
ปลาแปบครับใส่สวยๆ โอ้แซ่บเลยปลานี่
เฮ้ย
แซ่บคักครับพี่น้องปลานี่เคยเอาไปเฮ็ด ราดพริกกินกันครับ
เอาแล้วเอาแล้วคันไงเอาแล้ว คันไงเอาแล้ว เอาคือปดึงซ้ำ
ดึงแห้งเขามาวนเบ็ดแล้วครับ
อยู่อีหลีวะ
อยู่ จนดึงที่บ้านนั่น
เอาละ
บิงโก้ โอ้คือหางไงเถอะ
โอ
โอ้ตะโกครับวายุคือดึงแห้งเถอะ
้ตะโกก ตะโกกสมอง มาครับ
มาแล้วครับพี่น้อง
ตะโกกครับ
ปลาตะโกกมาแล้วครับโตใส่สวยๆแล้วครับว่าผมมาอยู่ดึงจนเบ็ดโกงพี่น้องปลานี่มันดึงแห้งครับ มันมันครับมันมัน รอบบ่ายมาแล้วครับรอบบ่ายมาแล้ว
เอาปิดไม่ย่ำเหิง มาแล้วครับ
โอ้กำลังไง
มาแล้วครับ
เนี่ยมึงอยู่
กำลังใส่สวยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ อยู่วะ ฮะ อยู่ ยังล่ะ
กำลังใช้งาม
โอ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
้ย
เนี่ยอีเหนา มาครับพี่น้อง กำลังมาอีกตัวหนึ่งครับรอบบ่ายครับ
โอ้กำลังครับกำลังครับมาอีกแล้วครับ
หันมาเลยตัวนี้ของโต
มั่งมาแล้วครับกำลังมาแล้วครับ ใส่งามเลยมา ไม้นี่ครับ
ไม้ที่ถูกรวมโอ้ยเกิดที่ไหน โอ้ยกำลังไง
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โหตัวนี้ไหม
มาแล้วครับ
โอ้ยบิ๊กบึ้มบิ๊กบึ้มตัวนี้
มาแล้วครับ สวยๆเลยครับ ฝ่ามือครับเบื้องฝ่ามือครับ โอ้ลุดลุดโอ้ลุดโอ้ลุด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 
โอ้โห
ว่าเดี๋ยวฝ่ามือโซ่จะหน่อย
เอาละครับพี่น้อง
เอา
นี่ครับตัวรุดว่างานนี่ครับโอ้ เนี่ยเติมอยู่ครับโอ้ นี่ป่ะ งักป่ะ โอ้มีอีเลย ผมมาแล้วครับ
ไปแล้วครับ
กำลังใส่งามๆครับ
ระวัง ไม่แล้วครับ
กำลัง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้อง มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับพี่น้องโอ้ลิ้นพันกันครับใส่งามๆเลยครับ มันๆครับ หลับบ่ายสามครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วครับพี่น้อง บ่ายสามส่งคำครับ เอ้าปล่อยแล้วครับ <laughs> ปลาหลุดมือเพิ่นแล้วพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ก่อนครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ นะครับผลประกอบการมื้อนี้ครับ ก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปเฮ็ดแนวกินกันนะครับพี่น้องบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเมื่อบ้านไปเฮ็ดแนวกินกันครับพี่น้องบัดนี้ ใส่สวยอยู่ครับพี่น้อง นะครับ กำลังใส่แม่งามๆครับมันนี้ นี่ครับ ตะโกกครับ อุ้ยว่าท่านเด็ดตาย ตะโกกพี่น้อง ปลาแปบก็มีครับพี่น้อง ปลาแปบตัวใหญ่อยู่ครับ นี่ครับสังขวัตใส่สวยๆครับมื้อนี้ แพสังขวาครับตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวจะเอาไปทอดแซ่บๆครับ ตัวใหญ่เติบ อ๋อ ครับพี่น้องเดี๋ยวเอาเนื้อกันครับ
ที่ว่าร้อยสามเก้า
ครับพี่น้อง แล้วเนื้อแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องลาบ ลาบที่คั่นแล้วครับเดี๋ยวจะเอาไปขั่วครับ ครับพี่น้องเดือดแล้วครับ เอาต้มหัวปลาสดร้อนๆครับพี่น้อง นี่ครับขั่วลาบ หอม ใกล้ได้ทีแล้วครับ โอ้ไงกรุบครับพี่น้อง ครับนัวแน่ๆครับมื้อนี้เนื้อปลาสดๆเด้งๆครับ เอาน้องมังดูเติมยังบ่ ยังไง
อีก้ามากขนาด
<laughs> ไปคักหลายครับพี่น้องมื้อนี้
พอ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 
โอเคครับ หาบักพริกก่อนครับพี่น้องหาบักพริกอ่อนมากิน กับไอ้ ลาบปลาแซ่บๆก่อนนะครับพี่น้องวันนี้พริกอ่อนเขาปลูกไว้ครับ เก็บพริกอ่อนพี่น้องเก็บพริกอ่อน ดกอยู่ครับ โอเคครับซ้ำนี้แหละครับ ก็ได้แซ่บ ครับพริกปลูกเองปลอดสารพิษแน่นอนครับพี่น้องโห้ยลงไปครับ ครับมื้อนี้ นี่ได้พี่น้องโอ้ท่านบสุดเปิดงานนะครับโอ้ใส่ผักใส่ก้อย เนื้อปลาสดๆพี่น้อง อ้าม อูมามิ โอ้ ครับผมเอานั่งเลยครับแม่บ้าน ครับวันนี้มี มีลาบปลาพี่น้อง ต้มปลา ทอดปลาครับส้มตำแล้วก็ผักสดๆเก็บจากเฮียนครับ แล้วก็มีซื้อมาแหน่พี่น้องมีมะเขือ ครับมาได้ครับพี่น้องมานี่กินข้าวร่วมกันครับ
ครับพี่น้องกินข้าว
นะครับขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ
ครับผมขออนุญาตกินข้าวกันครับพี่น้องวันนี้มาเด้อกินข้าวน้ำแรกน้ำกันครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานสามซอหาอยากหากินให้ได้มีกำลังใจคลิปต่อไปในเด้อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ